ทางเทิง คนอยากก็อยากเนาะ เสียดายแต่มันโตน้อยดีเดียวเนาะ เออ ปลาค่อ ส่วนหลายเป็นปลาค่อเนาะ มื้อแลงผู้ใดปลาดุก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีเอฟซีสู่คู่สู่คน มื้อนี้เอามองมาใส่เนาะพี่น้อง ซึ่งว่าฝนตกมื้อคืนนี่ โอ้ พออยากว่าเบิดคืนนะพี่น้องเอ้ย พายุเข้าหั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ยังตกอยู่ แต่ว่ามันสิบาดตกบาดหยุดหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ น้ำขึ้นหลายแฮงพี่น้องเนาะ โอ้ แล้วสิย่างไปใส่แถวนั้น ก็สิมีบ่อนใส่จักบ่ล่ะ มองก็แล้วเขาใส่เต็มเบิดพี่น้อง โอ้ จักสิถืกจักบ่ถืกเนาะ มื้อนี้ก็เอามองมาสองหัวพี่น้อง มอง 3 เซนครึ่งกับมอง 4 เซนเนาะ ก็เตรียมมาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง แต่ว่าตอนใส่อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> บ่มีไผถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวดอนสิไปหาบ่อนใส่ก่อน ตัดภาพมาตอนใส่แล้วเนาะพี่น้อง บ่าวดอนก็ใส่มองเรียบร้อยแล้วเนาะ พู้น ใส่ลงไปพู้นเนาะ สองหัวพี่น้องเนาะ นี่เหยาะกลับมา ปลาเข็งตัวหนึ่งนี่ ปลาเข็งน้อย มอง 3 เซนครึ่งเนาะ ส่ำนี้ 3 เซนครึ่ง พู้นแหละ มื้อแลงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สิมายามเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่เนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน เดี๋ยวมาเบิ่งปลาเพิ่นได้หลาย โอ้ เก็บภาพเป็นเก็บเนาะ ได้หลายบ่
ปลาหลาย ปลาอยู่ 20 โล ปลาแล้วขายหลายโลแล้วนี่ เดี๋ยวกูมาเอาแน่
มานั่งเฝ้าปลานี่ บ่าวลอยก็มาเฝ้าปลานี่ โอ้
เขามาเบิ่งปลา ปลา <laughs> แต่ปลาค่อเนาะ
ตัวใหญ่ดี
เอาไปปล่อยใส่หนองต่ออีกเนาะ
เออ แม่น
เนาะ
ย่อไว้เด้ สิเบิ่งนี่ สิได้อยู่บ่ 20 โลนี่ว่า ฮะ เดียวนี่
ตัวน้อยหลาย
น้ำกระท่วมเนาะ
อย่าแต่ปลาดุกไว้เฮาเด้อ อย่าเด้อ
คักอยู่ดอกแนวนี่
ขาดอย่างเดียวคุณว่า
ขาดแต่เครื่องดื่มบ่
ขาดแต่เครื่องดื่มกับแกมนี่แหละ
ได้จิบละสามลวงพวกพี่น้อง จักลวงมาสามลวงบ่
สาธุ กูยามขึ้นมามันได้ 20 โล โอ้ย ไม่รู้ เพิ่นว่าพวกเจ้านี่
ดีนะ มันหนาว
มีคนมาจองกับที่แล้วเนาะ
เพิ่นว่าพวกเจ้าบ่อยู่นี่ คือจะมีคนเหมาะอยู่
ปลาใหม่อยู่ มันบ่ใหม่หรอก
บ่ใหม่นะ
ปลาจีน
ດຽວຖ້າເບິ່ງລາວຢອງກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າຄຸ້ມນະ ລົງໄປ
ຄຸ້ມບໍ່ນີ້?
ໄປລູກໄປຢາມ.
ຈະມາຫຍັງເຈົ້າ?
ມາ
ຊື້ປາ
ມາຫາກິນປານີ້ແຫຼ້ວ.
ໂອ້
ມາຊື້ປາຊິໄປຍ່າງມັນກິນອັນນັ້ນ
ກິນຊ່ວງເຮືອບໍ່? ໂອ້ ຕາຍ.
ປາດຸກອັນນັ້ນ 5 ໂລ ປາຄໍ່ 8 ໂລ ມັນບໍ່ພໍອັນນັ້ນ.
ໂທລະສັບຕົກນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້. ໄປ ໂຕໄປຢາມ. ນ້ຳມັນດວງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົກກະຕິນ້ຳມັນຊິບໍ່ດວງ. ເອົາ ໂທລະສັບໃຜຕົກນ້ຳກໍແລ້ວເດີ.
ຄືບ່າວເອເດີເນາະ.
ນ້ຳມັນດວງຫຼາຍ ນ້ຳມັນຫຼາຍຫຼາຍ. ໂອ້ໂຫ ໂຊກ້ອງແດ່ຕິ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ. ເອີ ປາຄໍ່ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນປາຄໍ່ເນາະ. ມື້ແລງຜູ້ໃດປາດຸກ ສາມລວງພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ຈະເປັນສາດຢາກເບິ່ງເນາະ. ຕາຍ.
ລາວລອນພາມາ.
ເຄິ່ງກະສອບເວີຍ.
ເອົາເລີຍ
ເຄິ່ງກະສອບ.
ບາດມັນ
ພໍດີສວມເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ເລາະ ຄືຈັ່ງໄດ້ຍິນເຂົາຝຶກເຮືອບາງຢ່າງ ບ້ານໃດມາຝຶກ?
ບ້ານອັນ ເຂົາບອກວ່າ
ໂອ້ ຫາວຂະໜາດເນາະ ນ້ອງດູນີ້ເນາະ.
ເຂົາບອກວ່າ ເຂົາວ່າ ບ້ານທີ່ເຫັນບໍ່ ບໍ່ດອນມາດູມາເຮືອນ
ບໍ່ ເຂົາຊິກິນເບຍຢູ່ເຮືອນ.
ເຂົາກໍອອກຢູ່
ມາເດີ ມາເບິ່ງປາເດີ ມາເບິ່ງປາ.
ເສຍຕັນ ໂຕນມາ ໂຕນມາ ຊິຮັບເອົານີ້ ໂຕນບໍ່?
ມັນແຄມທາງເນາະ ແຕ່ມັນຄັກທີ່ຈິບເນາະ.
ບັນຍາກາດຄັກ.
ໄດ້ກະສອບໜຶ່ງ. ຢ້ານກູຕົກນ້ຳຢູ່. ສຽວຂະໜາດເວີຍ. ບ່ອນນີ້ເລິກຂະໜາດແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ ກາງຫ້ວຍເລີຍເນາະ. ກໍຢ້ານແຕ່ໂທລະສັບນີ້ແຫຼະຫຼາຍ. ປົກກະຕິນ້ຳມັນຊິໜ້ອຍກວ່ານີ້ ແຕ່ກະມັນຈະບໍ່ລົ້ນຫັ້ນນະ ມັນຈະບໍ່ລົ້ນໄປປາກ ໄປທົ່ວທີບເນາະ. ອັນນີ້ມັນລົ້ນ ປາມັນກໍໄປຫຼາຍທາງ. ແຕ່ລະປີລາວໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່ ຢູ່ໃນບ້ານນາໃນ ແບບດັງກວ່າໝູ່ນະໃນບ້ານນາໃນ ເພາະວ່ານ້ຳທັງໝົດນະມາລົງຢູ່ບ່ອນນີ້ບ່ອນດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນຂົວຕົວນີ້ ນັ້ນເດ້. ໝານປານໃດເວີຍ.
ยังขึ้นเลอะอยู่อ่ะ
อันนั้นพูดมากท่านเบิร์ดป่ะสะ
ครับเสื้อยังพูดยังกว้างอยู่
น้ำพุไหล
น้ำเช่ยังไหลออกอยู่ ชุดก่อนนี้ว่าน้ำเช่เล่นเขาไหวบ่ไหว
มาทางหนุ่มมัน
หึ มาทางเถิง คนอยากก็อยากเนาะ ที่ได้แต่มันโตหน่อยดีเดียวเนาะ
ขายปลาจอกเอาปลาจอกปลาจอกปลาจอก
อ้าว
นั่นแหละ
ใส่ไป
คุณได้อยู่เฮือนผู้เขาใส่เบ็ดใหญ่มากเดียวนี่
โอ้ตัวใหญ่
เกือบโลสองโต
โตเท่าไหร่
จอกมาแล้วเราไปจอกปลาพี่โผขายปลาตัวละ30-40 พัน
โลเท่าไหร่
ร้อยล้านเป็นหมดตัว ใส่หม้องบ่ ฮะ บ่ได้ใส่อ่ะบ่ได้ใส่ ใส่แต่หม้องมันก็บ่ตึก
เออลาเมื่อพอกัน ไปเบิ่งเอามาก่อยกิน
ไป ขึ้นก็หรอก มาถ่ายคลิป
ก็เห็นมันพอเราไหนเลย
ก็ไปสังเกตเข้าป้านี่แหละ น้ำมันใหญ่ใส่คุณนะ
เขาอันนั้นเขาเท่าอีดี